สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม WorldBox God Simulator นะครับสำหรับ part นี้เราก็เข้าสู่ part ที่ 5 กันแล้วนะ เอาล่ะ เราก็จะมาเล่นต่อจาก part เดิมกันเลยนะครับ โดยใน part นี้เนี่ยผมก็จะทำการเล่นแผนที่ใหม่นะ โดยแผนที่เก่าผมก็จะไม่กลับไปเล่นแล้วนะครับ โดยตอนนี้เนี่ย Steam หรือว่าตัวเกมมีการอัปเดตนะครับ มีเวิร์กช็อปให้เราได้ใช้แล้ว Steam Workshop นี้เราสามารถแชร์แผนที่หรือว่าจะเอาแผนที่ของคนอื่นมาใช้ก็ได้นะครับ นี่เลยเป็นเมนูของ Steam Workshop นะ แล้วก็ผมได้ทำการลง mod นะครับ mod ที่สามารถเพิ่มพลังให้กับพระเจ้าได้นะครับ เป็น Power Box เนาะ ชื่อ mod นะครับ นี่ก็จะมีพวก เมนูขึ้นมาใหม่นะครับ เราสามารถปรับแต่งหรือว่าให้พรกับ พวกมนุษย์ หรือว่าตัวละครที่เราอยากให้พรได้นะครับ โอเค เรามาดูที่ Steam Workshop กัน Steam Workshop นะครับ เราสามารถโหลดแผนที่ของคนอื่นมาก็ได้นะครับ นี่เลย แล้วก็หรือว่าเราจะอัปโหลดแผนที่ของเราให้คนอื่นเล่นก็ได้นะ นี่นะครับ ถ้าใครอยากอัปโหลดแผนที่ให้คนอื่นเล่นนะครับ ก็อัปโหลดโลกตรงนี้นะ ส่วนใครอยาก เล่นแผนที่คนอื่นนะครับ ก็ให้เข้าไปโหลดแผนที่ใน Steam Workshop นะครับ แผนที่นี้นะก็จะมี biome ครบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูกัน ตอนนี้ผมจะโหลด save นะ โหลด save นี้นะครับ เป็น save ที่ผมได้ทำการเคลียร์พวก สิ่งก่อสร้างหรือว่าพวกสิ่งมีชีวิตออกหมดเลยนะ เราจะเริ่มเล่นกันใหม่นะครับ นี่เลย แผนที่เป็นขนาดยักษ์นะ เวอร์นี่ก็ผ่านไปแล้ว600 ปีนะ แต่ก็ จะเล่นใหม่นะครับ อาณาจักรตอนนี้มี1เหรอ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามีอะไร เรามาโหลดโลกกัน โอเค โหลดไปเลย นี่นะครับก็จะมีแผนที่มาแบบนี้นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยในแผนที่นะครับผมก็ได้ลบพวกสิ่งก่อสร้างหรือว่าสิ่งมีชีวิตออกไปนะครับ ก็จะเหลือตรงนี้นะเป็นพวก monster นะที่ยังเหลือรอดนะครับ เอาไว้ตรงนี้แหละ ตรงนี้เป็นปล่องลาวานะ แล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น เกาะขนาดเล็กนะครับ สามารถมาอยู่กันได้นะ นี่นะครับ ในแผนที่นี้เนี่ยก็จะมีไบโอต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีต้นไม้เยอะนะ มี พุ่มเบอร์รี่นะครับ มีพวก เห็ดใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนสวรรค์หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยยักษ์เอาไว้โซนนี้นะ เห็นเขาบอกว่ายักษ์จะอยู่โซนนี้ได้ดีนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นโซนที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่เลยโซนตรงกลางนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกหิมะนะครับ มีหิมะอยู่ทางด้านบนซ้ายนะ แล้วก็ข้างในนี่ก็จะเป็นภูเขานะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นพวก บึงนะ นี่นะครับ เป็นบึงแล้วก็มีพื้นดิน นิดๆหน่อยๆเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่มีภูเขาเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้โซนนี้เป็นโซนคนแคระแล้วกัน คนแคระเนี่ยเขาต้องการพวกแร่ธาตุนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แร่ธาตุเข้าไปสักหน่อยนึง เรามาดูกันว่าแร่ธาตุอยู่ตรงไหน ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะใส่พวกหินไปนะ หินเอาไว้ตรงนี้นะครับ โปรยลงไป ปึ๊บ หินนี่ก็จะเยอะๆหน่อยเนาะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะให้คนแคระอยู่บริเวณนี้นะครับ ให้เขาสามารถดำรงอยู่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะ แล้วก็ใส่ทองลงไป โอเค ทองนี่ใส่เยอะไม่ได้นะ มันจะโกงกันไปนะครับ แล้วก็ใส่แร่ สินแร่ลงไปนะครับ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้ละ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของคนแคระนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะปล่อยลงไปเลย ตอนนี้ผมได้ทำการ stop เวลาไว้นะครับ นี่ stop ก่อน คนแคระ 5 คนนะครับ 6 แล้วกัน นี่นะ 6 นะครับ แล้วก็ ต่อมาเผ่ามนุษย์ เผ่ามนุษย์เนี่ยสามารถอยู่ได้ทุก ภูมิภาคนะ หรือว่าจะเป็นพวก grassland ก็ได้ เป็นพวกทุ่งหญ้าแบบนี้นะครับ งั้นผมจะปล่อยมนุษย์ไว้โซนนี้แล้วกัน นี่นะครับ 6 คน โอเค แล้วก็จะให้ พวกแร่ธาตุนะครับ เอาไว้บ้างนิดหน่อย แร่ธาตุมนุษย์ชอบพวกแร่ทองคำนะครับ ให้เขาสัก 6 ชิ้นแล้วกัน แล้วก็หิน หินก็จะเยอะๆหน่อยเนาะ ตามภูเขาก็จะมีหินเยอะนะครับ แล้วก็สินแร่ก็อยู่ตรงนี้แล้วกัน สัก3จุด โอเค พุ่มไม้ก็มีเยอะแล้วนะ ต่อมาก็จะเป็นของยักษ์ใช่ไหม ยักษ์นี่จะต้องมีพวก สัตว์ป่าเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะ เสกยักษ์ขึ้นมาก่อน นี่นะครับ ออก 6 ตัว 6 ตัว แล้วก็ ไฮยีน่านี่มันกัดยักษ์ <laughs> รู้สึกว่าเราจะต้องเอาเป็นแกะแล้วกัน แกะอยู่ได้ปะ แกะนะครับ วางลงไปเลย ปึ๊บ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  แล้วก็วางวัว ปึ๊บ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  ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะวางเอาไว้เต็มแผนที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกะหรือวัว สิ่งมีชีวิตจะต้องมีทั่วทุกแผนที่นะ ต่อมาก็เป็นกระต่ายนะครับ วางลงไป ตอนนี้เราก็มาไล่ใส่สัตว์ป่ากันก่อน โอเค ต่ายนะครับ ต่อมาก็เป็นไฮยีน่านี่เอาไว้ตรงนี้สักหน่อยหนึ่งแล้วกัน สัก4ตัวนะครับ ไฮยีน่านี่จะอยู่โซนสวรรค์หน้านะ ต่อมาก็เป็นสุนัข สุนัขก็เอาไว้กระจายทั่วแผนที่เลยแล้วกัน โอเค ต่อมาก็เป็นปู ปูจะต้องอยู่ตามชายหาดนะครับ โอเค ตามชายฝั่งจะต้องมีปูนะ แล้วก็ปล่อยปูลงไปปุ๊บปุ๊บ นี่นะครับ ปล่อยลงไปเลย น่าจะได้นะ เยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะปูเนี่ย <laughs> แล้วก็ปล่อยแมวลงไป มีหมาก็ต้องมีแมวนะครับ โอเค ต่อมาก็เป็น สุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอกเอาไว้แถบกลางๆแล้วกัน นี่นะครับ ต่อมาก็ลิง ลิงจะอยู่ในป่าทึบโซนนี้นะ โอเค พวกกระทิงหรือควายเนี่ยมันจะ เป็นสัตว์ที่ดุร้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใส่หมาป่าเอาไว้โซนไหนดี โซนตรงนี้แล้วกัน กระทิงเนี่ยจะต้องอยู่โซนนี้นะครับ ไม่รู้ว่ายักษ์จะอยู่ได้หรือเปล่า ผมไม่อยากปล่อยแรดนะ ผมเคยปล่อยแรดแล้ว มันโหดเกินไป งั้นเราปล่อยในเกาะแล้วกัน โอเค ต่อมาก็พวกจระเข้หรือว่างู เดี๋ยวเราปล่อยทีหลังแล้วกันเนาะ มีเต่าด้วย เต่าก็ปล่อยไว้ตามแม่น้ำนะครับ เต่า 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 เต่านะครับ ปล่อยไป โอเค น่าจะโอเคแล้วนะ ตอนนี้ นกเพนกวินเหรอ เฮ้ย นกเพนกวินนี่ต้องอยู่ในเขตหนาวนะครับ นี่เรามีเขตหิมะ เราจะปล่อยนกเพนกวินไว้ตรงนี้นะ ต่อไปก็หมีนะครับ หมีเราเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เผื่อใครอยากสำรวจก็มาเจอหมีนะครับ ตรงนี้ไม่มีป่าให้หมีเลยอ่ะ เดี๋ยวทำป่าก่อนนะ หว่านเมล็ดต้นไม้ลงไป เฮ้ย นี่มันโซนเห็ด <laughs> โซนเห็ดนะครับ อันนี้ อ๋อ โอเค ตรงนี้เป็นพื้นที่เห็ดนะครับ เวลาเราโรยต้นไม้ลงไป มันก็จะเป็นต้นเห็ดเนาะ โอเค แล้วก็ต่อมาเรา ปล่อยอะไรอีก ปล่อยไปครบแล้วเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกปีศาจนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เรา ปล่อยเป็นอีเวนท์ที่หลังแล้วกัน ส่วนผึ้งเนี่ย ผึ้งนี่น่าจะอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวปล่อยผึ้งลงไป ได้ปะได้ นี่นะครับ แล้วก็จะอยู่โซนป่าเยอะๆ โอเค ในโซนนี้มี fairy ไหม มองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมปล่อย fairy ไปหน่อยละกัน ตรงนี้ผมจะให้เป็นพื้นที่ของเอลนะ เอลนี่เขาจะชอบพื้นที่ที่ทำการเกษตรใช่ปะ พื้นที่ที่มีต้นไม้เยอะแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราปล่อยเอลลงไปก่อน เอลนะหก คน
Ah, love love.
6 คน โอเค เรียบร้อย ต่อมาก็ ทำการปล่อย fairy fairy อยู่ไหน นี่นะครับ fairy นี่ผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทำอะไรได้นะครับ โอเค มี UFO ด้วย <laughs> ต่อมาก็เป็นเผ่าครบแล้วเนาะ4เผ่านะครับ เราปล่อยครบ4เผ่าแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับในโลกของเรานี้ นี่นะ ตอนนี้ผมได้ทำการเร่งเวลาแล้วนะ มีการสร้างอาณานิคมเกิดขึ้นไหม ยักษ์ทำไมไม่สร้างล่ะ หรือว่าต้องมีไม้ก่อน เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็คนเผ่าเอลนะครับ ยังไม่ได้สร้างบ้านเลย หรือว่าตรงนี้จะสร้างไม่ได้ แต่ว่าเผ่าคนเนี่ย เผ่ามนุษย์นะครับ ได้ทำการสร้างหมู่บ้านแล้ว เผ่าคนแคระก็สร้างแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอดูยักษ์ก่อนนะ ยักษ์นี่เดี๋ยวขอโปรยต้นไม้ลงไปก่อน ปึ๊บปึ๊บ มัน ไม่ค่อยมีต้นไม้นะ โซนนี้ก็สร้างให้เขาหน่อยนะครับ อันนี้ไง นี่ไง เริ่มสร้างแล้วนะ โอเค แล้วเผ่าเอลว่าไง เผ่าเอลจะสร้างหรือยัง ตรงนี้มีของเผ่า ออกแล้วนะครับ เริ่มทำการสร้างแล้วหมู่บ้าน นี่ไง เอลก็เริ่มสร้างแล้วนะครับ สร้างช้าแต่สร้างนะ ตอนนี้ประชากรของยักษ์ก็เริ่มมาอยู่กันแล้วนะครับ ตอนแรกมี1คน ตอนนี้ก็เป็น2แล้ว ก็เริ่มสร้างบ้านกันแล้วนะ ตรงนี้ก็เป็นของเอล เอลนี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราปิดเมนูนี้ก่อน ตอนนี้เราก็จะค่อยๆดูไปอย่างช้าๆนะ แล้วคนอื่นไปไหนหมดเผ่าเอลเนี่ย ตรงนี้มี โอ้โห เราแยกมาอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่ง อ๋อ คือเขาแยกมาอยู่เหรอ โอเค ไม่เป็นไรนะ ก็รอดูต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงต่อ เอลกับยักษ์เนี่ย รู้สึกว่าจะกระจายกันไปนะครับ ยักษ์นี่มี3แล้ว แล้วก็มีเอล โอ้โห เอลมาถึงนี่เลยเหรอ ใช่ไหม เรามาดูกันนะว่าอาณาจักรต่างๆเป็นของใครบ้าง ตรงนี้เป็นเอลนี่นะครับ เอลมาอยู่ใกล้ๆยักษ์แล้วด้วย ตรงนี้ก็น่าจะเป็นยักษ์นะ มาอยู่ใกล้ๆกับคนแคระนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเอลนะ ทำไมถึงไม่ผลึกกำลังกัน ไม่ทราบนะครับ รู้สึกว่าจะพลัดหลงกันแล้วก็กระจัดกระจายนะ ตรงนี้ก็มียักษ์นะครับ มาถึงข้างล่างนี่เลย อ้าวนี่ไม่ใช่ยักษ์นะครับ นี่เป็นเอลฟ์ขออภัย แล้วตรงนี้ก็เป็นเอลฟ์เหมือนกันใช่ไหม เอลฟ์นี่รู้สึกว่าจะกระจายกันทำที่อยู่อาศัยเต็มเลยนะครับ ถ้ามีคนเดียวเนี่ยมันจะแพร่ขยายได้ไหม เดี๋ยวเราเพิ่มไปแล้วกัน โอเค ถ้าเพิ่มเอลฟ์1คนต้องเพิ่มเผ่าอื่นๆอีก1นะครับ
Pampu.
เราจะค่อยๆเพิ่มเข้าไป คนแคระอีก1แล้วก็ยักษ์อีก1นะ ยักษ์นี่ตรงนี้ปะ นี่นะครับ ต่อไปก็เพิ่มเอลฟ์ให้ตรงนี้อีก1
Pampu.
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มที่อื่นอีกอย่างละ1นะครับ โอเค แล้วก็ยักษ์นี่รู้สึกจะอยู่ตรงนี้นะ ต่อมาก็เพิ่ม ตรงนี้อีก2นะครับ แสดงว่าเราจะต้องเพิ่มเผ่าอื่นอีกอย่างละ2โอเค เพิ่มยักษ์ให้อีก2อย่างละ1แล้วกัน โอเค เรียบร้อย เท่านี้ก็ยุติธรรมแล้วนะ หมู่บ้านอื่นๆเขาก็จะขยับขยายนะครับ น่าจะ แพร่พันธุ์ได้นะ แล้วตอนนี้ คนแคระเริ่มมีพระราชาแล้ว เผ่ามนุษย์ก็มีพระราชาแล้วนะครับ เรามาดูพฤติกรรมของเผ่ามนุษย์กัน เผ่ามนุษย์เนี่ย เรามาดูอาณาจักรกันก่อนนะครับ อาณาจักรมนุษย์ตอนนี้ ภูมิปัญญามีไหม ตอนนี้กำลังวิจัยภูมิปัญญานะครับ กำลังเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองเนาะ นี่เลย นี่คืออะไร เราสามารถ edit supply ให้เขาได้นะครับ resource เนี่ย edit นี่ก็จะเพิ่มพวกทรัพยากรให้เขาได้นะ ไม่เอานะครับ เราจะค่อยๆดูไป ตอนนี้ก็เผ่าคนแคระกำลังทำอะไรอยู่ คนแคระก็กำลัง วิจัยภูมิปัญญานะครับ ความรู้ ส่วนเผ่าอื่นๆที่ยังไม่มีพระราชาก็รู้สึกว่าจะ ค่อยๆขยับขยายพื้นที่ไปนะครับ ตรงนี้เป็นยักษ์นะ เป็นโซนที่ยักษ์อาศัยอยู่กันเยอะนะครับ ตอนแรกก็มีนิดเดียวเอง มี6แล้ว ตรงนี้ก็6นะครับ เอาล่ะ เรามาดูความเป็นมาของโลกกัน โลกของเราตอนนี้มีประชากรอยู่ที่ 57 คนนะครับ แล้วก็มีสัตว์ดุร้ายอยู่ที่ 529 นะ มียอดผู้เสียชีวิตนี่คือก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ทำการลบไปหมดเลย ดูไม่ได้นะ <laughs> โอเค แล้วคนติดเชื้อเนี่ย 0 มีบ้าน ทั้งหมด 39 หลังนะ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นของใครไหนดูหน่อยสิ ตรงนี้น่าจะเป็นของเอล เอ้ย นี่มันของยักษ์นี่ นี่ของยักษ์นะครับ ผู้นำ ชื่ออะไรยังไม่มีผู้นำนะ นี่ก็กำลังวิจัยความรู้ส่วนตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เป็นของคนแคระนะครับ ข้างล่างนี่ก็เป็นของเอลทั้งคู่เลย เอลตรงนี้ประชากรขยายเร็วมากเลยนะ ตอนแรกมี3ตอนนี้มี8แล้วนะครับตรงนี้ก็6แล้ว ส่วนยักษ์เนี่ยมี7กับ6นะครับรู้สึกว่าจะขยับขยายช้านะครับแต่ว่าน่าจะ มีพละกำลังที่แข็งแกร่งกว่าชาวบ้านเขานะครับเขาเลยขยายได้ช้าเนาะ โอเคก็ใน part นี้เนี่ยเดี๋ยวขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับต่อวันนี้ก็สวัสดีครับ
And now I know my heart is a ghost town.